ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กลุ่มเปราะบาง สาม กลุ่มเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วยเหลือต่อเนื่อง สวัสดิการช่วยเหลือจากรัฐบาลได้รับพร้อมกันช่วยเหลือค่าครองชีพ โดยทั้ง สาม กลุ่มประกอบไปด้วยเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เงินเบี้ยผู้พิการ ซึ่งเดือนนี้กรมบัญชีกลางโอนไวขึ้น โดยจะโอนวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากวันที่ สิบ กรกฎาคมเป็นวันหยุดอาสาฬหบูชา ส่วนรายใหม่ที่เข้าเกณฑ์สามารถลงทะเบียนรับสิทธิช่วยเหลือได้ต่อเนื่อง จ่ายให้ตามรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จนมีอายุครบ หก ปี คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตร โดยมีเงื่อนไขเป็นเด็กที่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่กับบิดามารดาหรือผู้ปกครองที่ดูแลเด็กในครัวเรือน ที่สมาชิกมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี ผู้ที่มีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไข สามารถลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ตลอด ซึ่งสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ดังนี้ กรุงเทพมหานครลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาคลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาล สอง เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต โดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันได ดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท สำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สามารถติดต่อลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แล้วภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม เงินเบี้ยผู้พิการ คนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการ มีสิทธิลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการ คนละ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนได้ดังนี้ คนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีได้รับเบี้ยคนพิการรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยคนพิการรายละ แปดร้อย บาทต่อเดือน ทั้งหากเป็นคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะสามารถกดเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ขึ้นทะเบียนคนพิการรายใหม่ ผู้พิการรายใหม่สามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดในทุกจังหวัด หรือพื้นที่กรุงเทพมหานครติดต่อได้ที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานคร